สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาลงหนองคือสิได้กินแห้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดหนอง ลงคุยกันบ่ลงโตจ้ะพี่น้อง ลงไปเทสปลาแล้ว ปลาโตน้อยแฮงจ้า ปลาโตส่ำสะดุ้ง 2 เซน 3 เซนนี่พี่น้อง แต่ว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรละ 400 พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สะดุ้งเพิ่นคือลงโต๊ะก็ฮื้อขึ้นหลายแล้วจ้า เมือแล้ว มันบ่เป็นตาจ้าพี่น้อง เทสปลาแล้ว ปลาบ่สมบัตร 400 พี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็บ่ลง ยืนสาบลาบอยู่เทิงพี้ เมือก็นอกนั่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า เทสปลาแล้ว บัตร 400 มันบ่คุ้มกันจ้าพี่น้อง ปลามีแต่ปลานิลโตน้อยๆ มีแต่ลูกมัน ก็เลยสิต่อรองเหลือบัตรละ 200 บัตรละ 100 เพิ่นก็บ่ยอม เพิ่นว่า 300 ก็เลยบ่มีผู้ลงอีก <laughs> 100 เดียวลาวว่าให้ฮื้อขึ้นเลย ลาวว่า บ่ให้ลง มีแต่สะดุ้งจะปีนขึ้นเบิดแล้ว มาฮอดหนองแล้ว คุยกันบ่ลงโต บัตร 400 แต่ไม่มีปลาพี่น้อง เทสปลาแล้ว โอ้ย สงสัยสิได้เอาเงินคืนแล้วพี่น้อง
สวรรค์